และตอนนี้นะครับกลิ่นหอมสุดๆเลยครับท่านผู้ชม
ครับ เดี๋ยวรอกินนะลูกนะ
ครับ
ไก่เริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับ ก็จะได้กินกันแล้วครับผม น่าทานมากๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ขอพาเพื่อนๆนะครับ มาทำเมนูแกงคั่วไก่นะครับ เป็นแกงคั่วทางภาคใต้นะครับ เมนูนี้จะต้องอร่อยสุดๆแน่นอนครับผม ส่วนอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ หนึ่งนะครับ เครื่องแกงนะครับ เป็นเครื่องแกงคั่วนะครับ แกงคั่วใต้ครับผม แล้วก็กะปินะครับ ต่อมาก็จะเป็นไก่นะครับ ไก่ผมก็จะใช้เป็นอกไก่แล้วก็ปีกไก่ส่วนบนนะครับ ปีกบนของไก่นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นใบมะกรูดนะครับ แล้วก็พริก พริกแดงสดนะครับนี่นะครับ ไก่ก็หั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพริกแกงคั่วนะครับ แล้วก็กะปินะครับ ต่อมาก็จะเป็นพริกแดงสดนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม วันนี้เมนูนี้ลูกชายบอกว่า
น่ากินสุดๆเลยครับ
ครับ น่ากินสุดๆ แล้วก็อยากกินอีกครับผม เพราะว่าได้กินไปแล้วครั้งหนึ่งบอกว่าติดใจครับผม ก็เลยบอกให้พ่อทำให้กินอีกครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจก็เชิญนะครับ
ทำตามพวกเราได้เลย
ครับผม เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ ตั้งหม้อนะครับ ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ใส่เครื่องแกงกับกะปิลงไปเลยครับผม เดี๋ยวเราคนกะปิกับพริกแกงให้ละลายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่ไก่ลงไปครับผม เดี๋ยวผมละลายเครื่องแกงกับกะปิก่อนนะครับ เดือดแล้วนะครับ เทไก่ลงไปเลยครับผม สูตรแกงคั่วใต้นะครับ เราจะใส่น้ำไม่เยอะนะครับ เพราะว่า มันจะได้ คลุกคลิกนะครับ รสชาติจะได้เข้มข้นนะครับผม
และตอนนี้นะครับกลิ่นหอมสุดๆเลยครับท่านผู้ชม
ครับ เดี๋ยวรอกินนะลูกนะ
ครับ
เดี๋ยวเรา ลวนไก่ไปเรื่อยๆนะครับ ลวนไก่ไปเรื่อยๆครับผม ไก่เริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับ ก็จะได้กินกันแล้วครับผม น่าทานมากๆ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับ ทำง่ายๆครับผม ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายครับผม แค่ทำสุกก็อร่อยแล้วครับ แกงคั่วไก่นะครับ แกงคั่วทางภาคใต้ครับผม สูตรทางภาคใต้นะครับ ไก่น่าจะเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอชิม ขอชิมดูก่อนนะครับ นิดนึง ว่าจะอร่อยหรือเปล่า อืม อร่อยแล้วครับ น่ากินไหมลูก
น่ากินมากเลยครับ
ไก่สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเท ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็พริกสดลงไปครับผม เพื่อจะได้เพิ่มความหอมกลุ่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปิดแก๊สได้เลยครับผม แกงคั่วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันนะครับผม อร่อยมากๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปทานข้าวด้วยกันครับผม บ๊ายบาย